ตอนนี้ ถนนเส้นสุระสองนะครับ นะน้ำได้เอ่อล้น นะเต็มถนนเลยนะครับเต็มถนนเลยน้ำได้เอ่อล้นเต็มถนนเลยเส้นสุรนารีสอง นะไหลก็ไปทางฝั่งทางด้านท่าตะโก นะครับก็ไปทางมิตรภาพซอยสี่ส่วนคลองตรงกลางนะครับน้ำเต็มนะตอนนี้น้ำเต็ม นะเส้นสุรนารีสองนะครับ นะ อ่า นี่บรรยากาศนะน้ำก็ถ้าเก็บของขึ้นในที่สูงได้ก็เก็บเลยนะครับนะดู